ไม่ไม่คิดเลยเยอะ
พูดต่อครับใจเย็นๆพูดต่อได้นะครับใช้เวลานิดนึงก็ไม่เป็นไร
ก็ พยายามเลี่ยงที่จะไปหาคนอื่นนะ ก็สุดท้ายก็ต้องวนมาหาอยู่ดีนะครับก็ไม่อยากจะเอ่ยคำลาอะไรมันมากให้มันมากมายเพราะว่า วันนี้ที่เราจากกัน ไม่ใช่ว่าเราจะ ไม่ได้เจอกัน นะ ก็ เอ่อ ก็ขอยกเอาคำพูดของอ่า ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ คำพูดของ แม่นกน้อยนะครับแม่นกน้อย มัน มันมีคำพูดหนึ่งนะของแม่นกน้อยที่บอกว่า เราจะเป็นเพื่อนเป็นพี่กันตลอดไปนะครับ นั่นคือคำพูดที่อ่า มันน่าจะเป็นคอมเมนต์เนาะในช่องพี่เน่งเอง นะ เพราะลุงจะดู ไลฟ์สดพี่เน่งอยู่ตลอดเวลาพี่เน่งไลฟ์สดนะ มันก็จะมีคำพูดของแม่น้องน้อยที่แทรกเข้ามา ทำให้เรานึกถึงว่า ตั้งแต่วันนี้เรารู้จักกัน นะก็อย่างที่ป้าได้พูดอธิบายเป็นยาวๆเป็นเรื่องมานะกว่าเราจะมาถึงจุดนี้ถึงวันนี้นะครับ มันมีอุปสรรคขวางหนามมีเรื่องให้ได้เล่า ไปจนถึงชั่วลูกชั่วหลานแหละ นะมันก็มีทั้งสุขทั้งเศร้า แล้วก็มีปัญหา ที่ต้องแก้ไขร่วมกัน นะแต่ละพวกเราก็ผ่านกันมาได้ นะครับพูดของแม่น้องน้อยก็จะใช้ได้ ตลอดไปคำว่า เราจะเป็นเพื่อนเป็นพี่กันตลอดไป ไม่ว่าจะออกไปด้วยเหตุผลใดก็ตาม นะครับ เชื่อว่าวันนี้ มันเป็นวันที่เราได้มารวมกัน นะได้รู้จักกัน นะวันนี้เราต้องอ่าแยก แยกกันเพื่อที่จะไปทำหน้าที่แต่ละคน นะ ก็พยายามเอาคำพูดของแม่น้องน้อยมีชัยโย มาต่อยอด ทางความคิดของตัวเอง เพราะแม่น้องน้อยนี่จะเป็นตัวอย่าง นะที่ดีให้ ให้ได้ติดตาม นะ มีคำสอนในช่องของแม่นกน้อย ถ้าใครที่ยังไม่ไปดูก็ไปกดติดตามนะครับช่อง อ่าแม่นกน้อยบ้านไร่บัวหลวงนะครับ ซึ่งจะมีคำพูดที่ที่เป็นเอกลักษณ์ของแม่นกน้อย นะใครที่อยากจะพัฒนา ชีวิตตัวเองอยากจะพัฒนาเรื่อง สติปัญญาตัวเองก็ลองเข้าไปดูนะครับลุงก็จะเข้าไปดูของแม่น้องน้อยอยู่ตลอด นะครับก็ถือว่าเป็น คำพูด นะที่เก็บเอามาต่อยอดแล้วก็แม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีอีกหลายๆท่าน ที่อยู่ เบื้องหลัง ที่คอยพูดคุยโทรศัพท์พูดคุย นะอีกหลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยชื่อ ก็ต้องขออภัยท่านด้วยนะครับไม่อยากจะให้ ไม่อยากจะให้ท่านคิดมากนะ เพราะว่าลุงช่างจะ คอยทักทายแล้วก็พูดคุยกับผู้ใหญ่ใจดีที่ ที่เขามาอยู่ชุมชนเรา นะก็พูดคุยกันแล้วก็ ก็ไม่อยากจะพูดเยอะ อยากจะแสดงหรือว่าคำว่าแสดงด้วยด้วยการ ทำในสิ่งที่ แม่ๆเหล่านั้นเขาอยากให้เรา เขาอยากให้เราเป็นคนดีอยากให้เรา มองไปข้างหน้าอย่าไป คิดเล็กคิดน้อยนะวันนี้ก็ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเนาะพี่หนึ่ง แล้วก็น้องเมย์จะได้ เดินทางไปที่อำนาจเจริญเพื่อที่จะไปทำธุรกิจ ที่เป็นธุรกิจของคุณพ่อคุณแม่ นะที่ทำกันมายาวนานนะก็ อวยพรนะให้พี่หนึ่งแล้วก็เมเดย์นะครับพบแต่ความสุขความเจริญ นะครับคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาทุกๆประการนะครับก็ คงอีกไม่นานเนาะ เราก็จะ ได้ได้มีโอกาสเห็นครอบครัว ที่เต็มรูปแบบของพี่หนึ่ง นะซึ่งพี่หนึ่ง รอมาเกือบครึ่งชีวิตแล้วมั้ง นะก็จะหลักห้าเท่าเท่ากันแล้วนะ วันนี้ก็ ขอบคุณนะขอบคุณพี่นวัดขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่คอยให้คำแนะนำนะครับให้เราทำในสิ่งที่ดีๆให้ ให้โลกจดจำนะครับ ก็ มีนี่แหละของดีที่ สั่งสมมาก็ปีที่แล้วนะเอาให้พี่หนึ่งไป ดูแลสุขภาพเป็นน้ำผึ้ง มาเป็นน้ำผึ้งบริสุทธิ์ ที่เก็บไว้สะสมไว้มอบให้กับคนที่สำคัญเท่านั้น นะก็เหลืออยู่แค่สองขวดนะ ไม่รู้ใครจะเป็นคนได้นะขวดนี้ก็ เป็นขวด ที่มอบให้กับพี่หนึ่งแล้วก็น้องเมย์เอาไว้ ไปดูแลสุขภาพนะฝากให้คุณแม่ด้วยนะครับ
คือมีปัญหาอะไรอยาก พี่เด่งกับเมเดย์เขาว่าป้าจะไปตลอดไปไปกับพี่เด่งเมเดย์เนี่ยตั้งแต่แรกมาคือ ตั้งแต่ยังไม่ไม่ย้ายมาที่เนี่ยเวลาไปทำกิจกรรม ก็จะไปกับพี่เด่งเมเดย์ เวลาที่ยอดวิวตกอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะเออช่วยดันช่วยอะไร คือมันก็มันก็มีเหมือนที่พี่เหน่งบอกอะไรว่าบางทีก็มี มีง้อแงงกันบ้างมีอะไรกันบ้างแต่เราก็ คือเราคุยไงพอมีอะไรปั๊บเราก็คุย มันก็ผ่านมาเรื่อยๆ คือทุกอย่างเนี่ยมันก็คือมีทั้งล้มลุกคลุกคลานแล้วก็มีทั้งยิ้มมีทั้งหัวเราะร้องไห้มาด้วยกัน ก็ ก็คือ หลายๆคนอาจจะบอกมัน รู้สึกผูกพันกับเมเดย์แต่ว่าสำหรับป้าเนี่ยป้าว่าป้าน่าจะมากกว่าทุกคนเพราะว่า มันมันเผชิญปัญหามาทุกอย่าง กับ เมเดย์เนี่ยเยอะมากแล้วก็ แล้วก็บอกมาตั้งแต่ต้นแล้วว่า คือรักเขาเหมือนน้องสาวตั้งแต่ต้นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาบางทีก็เขามีปัญหากับลุงมีอะไรกับลุงเนี่ย ป้าก็จะบางทีก็หมั่นไส้ลุงมากกว่าหมั่นไส้เมเดย์
คนหลายใจใจร้าย และคนที่ช้ำเจียนตายคือใครคือคนที่รักเธอ
สองใบนี้นะ
ให้ทันนะคะ
สุดท้ายแล้วจะลงแล้วค่ะ
และคนที่ช้ำเจียนตายคือใคร คือคนใกล้ๆเธอ